ห้วยกรุซอยสอง ลูกค้าแจ้งว่าไม่มีสัญญาณ เดี๋ยวผมมาวัดสัญญาณที่สายก่อนว่ามาไหม ก่อนที่จะสรุปอย่างอื่น มาไหม ระบบ เค ยู Band จานและจาน เค ยู เปิดเครื่องจูนว่าสัญญาณมาไหม
อื้อหือฝน
ลูกค้าสัญญาณไม่มานะครับ
ครับ
อันนี้คือสัญญาณจากจานไม่มาเลย สัญญาณจากจานไม่มาต้องไปที่จานครับผม
หยุด ที่จานเหรอ
ครับผม สายโอ้สายไม่ฟิตกิลลิ่งเลย โอเคโอเคเดี๋ยวเอาเครื่องมือก่อนเป็นที่สายหรือเปล่า
<laughs> ครับ
แน่ อันนี้หลุดอย่างนี้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ ถอดสายยังไง
อู้ฝนมืดครับ
โอ้ย ยังวะ
หืม
สายที่อยู่ที่
เอ้าก็กินบนบูดนั่นเด้ กินยานี่ อ๋อมันก็เรื่องกินยาเสียกันนะ
อ่ะ
กินตัวนี้มันต้มไม้กินสองเม็ดนั่นนะ ตัวนี้ยามันเบิดอายุมันโดนแห้ง
จะได้ยังคือมากเลย
มันไม่ใช่อาหารบูดอาหารเสีย ไอตัวเล็ก เดี๋ยวมึง
มาดีมาดีมาดี
<laughs>
อันนี้ถ้าเกิดสายหลุดนี้เราจะจับแหย่เข้าไปเลยไม่ได้เห็นไหมครับข้างนอกจะไม่มีสายชีนเลย
ครับ
อ่าไฟฝอยอะไฟฝอยก็เรียกสายชิวสายชีน ต้องมีนะครับผม ต้องมีสายชีนให้เขา ไม่งั้นก็ไม่ครบวงจร สิ่งที่ตามมาก็คือไม่มีสัญญาณ
สัญญาณ
อ่านี่นะครับผม อะไรกระต่ายเหรอครับ
กระต่ายครับ
กระต่ายหรืออะไรหนูเหรอ
อันนี้กระต่าย
โอ้
ยุน
ผมเลี้ยงหนูด้วยนะ
เรื่องดูเลนไป
เดี๋ยวดูเรียนนี่ คนทางไหนครับนี่
สุรินทร์โคราชอยู่นู่นแหละ
สุรินทร์มันในเขมรบานเนี่ย
<laughs> ผมสุรินทร์แต่ผมไม่ <laughs> ที่บ้านไม่พูดกันเลยไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ โอเค ถ้าอยากได้ลูกหนูมาเลี้ยงก็ติดต่อผมได้เลย
หนูใหญ่ใช่ไหม
หนูพุกครับผม
อ๋อ
มีอยู่สี่สิบบ่อ นะ
เห็นเยอะ
ครับผม อ่ามาดูว่า หลังจากที่ใส่สายคีน ให้ครบวงจรแบบสมบูรณ์ สัญญาณจะมาไหม ดูสักเสียงหนึ่ง เหมือนเหมือนจะมา อืมสวยหรู ตอนแรกวัดสัญญาณ
มาเหรอ
ผมไอ้เวลาเราเปิดพอโทรศัพท์มันคิดแล้วมัน
อืม อ่ากล่องกล่องรุ่นเก่าครับระบบดาวเทียมอ้าวผมลืมกล่องในรถอีกแล้ว
แล้ว
ไปมันจะดับหมด
เราเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ไปเลย
อืม ถูกต้องครับผมเดี๋ยวกล่อง
ครับ <laughs>
เอ๊
เอารุ่น
ห้าสิบกว่าแล้วรู้สึกจะหลงหลงลืมลืมนะ เนี่ย
<laughs> พอกันเลยนะ
แหม ยังไม่เห็นเลย
อ้าว ฝนลมมาแล้ว โอ้ยมาแล้ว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 
โอ
หยุดเดี๋ยว้นี้เลย
ย หยุดเดี๋ยวนี้
หานี่
มาดีมาดีไม่ได้มาได้ ดาวเทียมเขาจะส่งเป็นระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ กล่องธรรมดาจะดูไม่ได้หรือดูได้ก็ไม่ครบนะครับผม
มันดูได้มันกี่ช่อง
อ่าครับผม
ดูก็ไม่กี่ช่องแล้ว โทรทัศน์ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นที่โทรทัศน์อีกหรือเปล่าเนี่ย
อ่าโทรทัศน์ขอให้เปิดติดนะ อ่าโทรทัศน์เปิด
ให้เปิดติดก่อนนะโทรทัศน์เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
อ่า ถ้าโทรทัศน์เปิดติด
ก็โอเค
โทรทัศน์เปิดไม่ติดนี่ก็คือ ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
แต่ว่าสัญญาณมาแล้ว
ผม ผมถึงว่ามันเกี่ยวกับโทรทัศน์หรือมันจะเกี่ยวกับกล่องด้วย
อ่า สัญญาณมาแล้วครับผม
ยังไงก็เอากล่องมาก่อน
อ่าสัญญาณนี้มาแล้ว
เดี๋ยวถ้ามันไม่นั่นก็เดี๋ยวเอาโทรทัศน์แล้ว
ได้ครับผมอ่ะ อ่า
ไป
เจ็ด
มา
เจ็ดยัง
เปิดซัก
ได้ยิน ทีนี้เหรอ โอเค
เออไปมาเนี่ย
นะ ทีวีถึงไหมทีวี
ยังไม่ได้เสียบปลั๊กทีวี
โอ้โห
ไม่รู้ตัวไหน
เอา นะเจ็บเลยทีนี้ ถึงไหมไฟติดไหมครับเนี่ย
พอไม่ใช้ไปไม่ไป
สงสัยตัวที่
โอ้โหตัวนี้เหรอเราคนละเส้นกัน นี่นะเอาออกเลยจะได้ไม่งง นะ
ตัวนี้
ขอให้มีไฟแดงติดในทีวี
เอาเปิดไมค์ดูพ่อใหญ่
ติดไหม
ทุบระบบทุบหรือเปล่า
อาการอาการตัวนี้ ทุบขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยถึงว่ามันจะเป็นเพราะโทรทัศน์หรืออะไรเนี่ยผม
ปกติแล้ว โทรทัศน์ คืออันดับแรกเนี่ยโทรทัศน์เราต้องติดถึงจะเทสได้
ใช่
ครับผมแต่ว่าทำหัวให้ใหม่แล้วสัญญาณมาแล้ว
ตัวนี้มันติดแล้วแต่อันนู้นนะดิ
ครับผม อยู่ที่ทีวีเราแล้วทีนี้ และจะตัดสินใจยังไงครับเนี่ย
เอานั่นแหละเอาไว้เลย
เอากล่องไว้เลยแล้วไปซ่อมทีวีมากันแล้วกันกล่องของผมนี่ประกันหนึ่งปี
ครับ เดี๋ยวผม ครับ
และประกันฟ้าลงด้วย
แล้วพอเราเราเอาเครื่องใหม่ๆใช้ได้เลยใช่ไหมได้เลยโอเค
ได้เลยครับผมจอแบนก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ที่นี่
ครับไม่เป็นไร
ครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนวันที่วันที่ลงก่อน
อันนี้ คือผมซื้อไว้เลย
อ่าได้เลยครับผม
ก็เดี๋ยวผมหาทีวีมาใส่เอา
ได้เลยครับถ้าดูไม่ได้ยังไงให้โทรบอก
ครับครับ
กล่องมีประกัน เมื่อก่อนไปลง
เพราะมันทั้งสองอย่างอะผมถึงว่ามันจะเป็นเพราะตัวไหน
เอ่อขอให้ทีวีติดก่อน ครับผม ทีวีบางตัวก็ใช้เวลาในการปรับนานกว่าจะมา เดี๋ยวนะเขียนไว้ก่อน วันนี้วันที่ยี่สิบนะครับ
มันถูกสายมันบ่ล่ะ
อ่าสายไหม
มันใช่สายมันไหม
มีแค่เส้นไหนมีนี่คือออก
ทำไมมัน
ออกจากทีวีก็ตัวนี้เลยใกล้เลย
ครับเสียบไว้ทั้งสองสายก่อนดีกว่าจะได้ไม่งง เดี๋ยวค่อยหาสายไล่สายใหม่เอา
อ่าครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเดือนห้าหกเจ็ด นี่ วันที่ลงเรียบร้อย เขียนในเลขเครื่องกลับมา ส่งบริษัทครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด
อ่ะมาแล้ว
อืม
ไฟมัน
ถ้ามาก็มีสุขฮะ
ไฟมันไม่มาตรงมันจะปัก
หืม
ปักไม่หลวม
ทีวี พักหลมเหรอ
เนี่ยมาแล้ว
อ้าวเสือหรู
หลวม
เอ วี หนึ่งและ เอ วี สอง
ไม่มีสัญญาณ
นะเดี๋ยวนะ
ไหนว่ารีโมท
เอ วี หนึ่งและ เอวีสอง
รีโมทอยู่ไหน
แล้วรีโมทรีโมทกล่อง
เนี่ยรีโมทกล่อง
นะครับผม อืม
ไม่มีสัญญาณกดกดคนก็ไม่ไปเลย
มีสัญญาณ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับผม ที่เปิดกันแบบ นี่อัพเนี่ย นี่อัพอันนี้กล่องไม่อัพ กล่องอาจารย์กล่องไม่อัพ ไม่อัพครับผมนี่คือต่อกล่องไม่อัพ กล่องนี้ไม่อัพต้องไปดูที่ จานด้วยทีนี้ เดี๋ยวนะเขาจะอัพไหม มาแล้ว และอาการนี้ก็คือ ไม่อัพไม่อัพดูที่นี่ด้วย อาการครึ้มฝน
ครึ้มฝน
ก็ไม่อัพเหมือนกัน ไม่น่าจะอัพอาการนี้ ไปที่จานกันเลยทีนี้ ไม่อัพครับผมไม่อัพ
มาแล้ว มาแล้ว
ไปที่จานครับผม
Workpoint อะไร
ไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณ